สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสี่จะมานำเสนอประวัติความเป็นมาของกีฬาเซปักตะกร้อ ก่อนอื่นเราจะมาแนะนำสมาชิกในกลุ่มก่อนนะคะ โดยเริ่มจาก หนึ่ง นายณัฐพลจีนพระ เลขที่ ห้า สอง นางสาวกนกนิภาวิชัยวงศ์ เลขที่ สิบสาม สาม นางสาววันวิสาสายสุด เลขที่ สิบสี่ และ สี่ นางสาวภาพิมลวันสุข เลขที่ ยี่สิบสี่
ห้า นางสาวปิยรัตน์ สุขบำรุง เลขที่ ยี่สิบห้า
การแข่งขันตะกร้อเป็นการละเล่นของไทยมาแต่โบราณ แต่ไม่มีหลักฐานแน่นอนว่ามีมาตั้งแต่สมัยใด แต่คาดว่าราวๆต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ประเทศที่ใกล้เคียงมีการเล่นตะกร้อ คนเล่นไม่จำกัดจำนวน เล่นเป็นหมู่หรือเดี่ยวก็ได้ ตามลานที่กว้างพอสมควร ตะกร้อใช้หวายถักเป็นลูกตะกร้อ ปัจจุบันนิยมใช้ลูกตะกร้อพลาสติก การเตะตะกร้อเป็นการละเล่นที่ผู้เล่นได้ออกกำลังกายทุกสัดส่วน และการเล่นตะกร้อนับได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของไทยอย่างหนึ่ง ในการหาหลักฐานเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดกีฬาเซปักตะกร้อในอดีตนั้น ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้อย่างชัดเจนว่า กีฬาเซปักตะกร้อนั้นกำเนิดจากที่ใด จากการสันนิษฐานคงได้หลายเหตุผลดังนี้ ประเทศพม่าเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พม่ามาตั้งค่ายอยู่ที่โพสามต้น ก็เลยเล่นตะกร้อกัน ซึ่งทางพม่าเรียกว่า ชิงลง มาเลเซียก็ประกาศว่า ตะกร้อเป็นกีฬาของประเทศมาลายู เดิมเรียกว่า ซีปักรากา คำว่ารากาหมายถึงตะกร้า ฟิลิปปินส์ก็นิยมเล่นกันมานานแล้ว แต่เรียกว่าซีปัก
ประเทศจีนก็มีกีฬาที่คล้ายกับกีฬาตะกร้อ แต่เป็นการเตะตะกร้อชนิดที่เป็นลูกหนังปักขนไก่ ซึ่งศึกษาจากภาพเขียนและพงศาวดารจีน ชาวจีนกวางตุ้งที่เดินทางไปตั้งรกรากในอเมริกา ได้นำการเล่นตะกร้อขนไก่นี้ไปเผยแพร่ ซึ่งเรียกว่าเต็กโก ซึ่งหมายถึงการเตะลูกขนไก่ เกาหลีก็คล้ายกับจีน แต่ลักษณะของลูกตะกร้อแตกต่างไป คือใช้ดินเหนียวห่อด้วยผ้าสำลีเอาหางไก่ฟ้าปัก ประเทศไทยก็นิยมเล่นกีฬาตะกร้อมาอย่างยาวนาน ประยุกต์จนเข้ากับประเพณีของไทยอย่างกลมกลืน สมัยโบราณ ประเทศไทยเรามีกฎหมายและวิธีการลงโทษผู้กระทำความผิด โดยการนำเอานักโทษใส่ลงไปในสิ่งกลมๆที่สานด้วยหวายให้ช้างเตะ แต่สิ่งที่ช่วยสนับสนุนประวัติของตะกร้อได้ดีคือ ในพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนาของรัชกาลที่สอง ในเรื่องมีบางตอนที่กล่าวถึงการเล่นตะกร้อ และที่ระเบียงพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งเขียนเรื่องรามเกียรติ์ที่มีการเล่นตะกร้อ แสดงไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้รับรู้ และภูมิศาสตร์ของไทย ก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เราได้ทราบประวัติของตะกร้อ ประเทศของเราอุดมไปด้วยไม้ไผ่และหวาย คนไทยจึงนิยมนำมาสานเป็นสิ่งของเครื่องใช้ รวมถึงการละเล่นพื้นบ้าน ประเภทของตะกร้อก็มีหลายประเภทเช่น ตะกร้อวง ตะกร้อลอดห่วง ตะกร้อชิงธง และการแสดงตะกร้อพลิกแพลงต่างๆ
การเล่นตะกร้อได้มีวิวัฒนาการในการเล่นมาอย่างต่อเนื่อง ในสมัยแรก ๆ ก็เป็นเพียงการช่วยกันเตะลูกไม่ให้ตกถึงพื้น ต่อมาเมื่อเกิดความชำนาญและหลีกหนีความจำเจ ก็มีการเริ่มเล่นด้วยศีรษะ เข่า ศอก ไหล่ มีการจัดเพิ่มท่าให้ยากและสวยงามขึ้นตามลำดับ จากนั้นจึงตกลงกันวางกติกาการเล่น โดยเอื้ออำนวยต่อผู้เล่นเป็นส่วนรวม การเล่นตะกร้ออาจแตกต่างไปตามสภาพภูมิประเทศของแต่ละพื้นที่ แต่คงมีความใกล้เคียงกันมากพอสมควร และพวกเรากลุ่ม สี่ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ